2W ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือ W แรกก็คือ what นะฮะ W ที่2ก็คือ wow What ก็คือเราจะทำอะไร solution ของเราคืออะไร value ที่เราจะนำเสนอต่อลูกค้าคืออะไรนะครับ wow นะฮะ ซึ่งก็คือ W ตัวที่2เนี่ยก็คือไอสิ่งที่เราทำเนี่ย solution ที่เราทำเนี่ยมันไปสร้างประโยชน์ให้กับใครมันไปทำให้ใครเกิดความรู้สึกว้าวแล้วต้องซื้อนะต้องใช้ service ตัวนี้ทันทีนี่คือ 2W นะครับที่ท่านจะต้องทำความเข้าใจกับมัน มาทบทวนอีกกันอีกทีนะฮะว้าวก็คือกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเนี่ย คือคนที่เราสามารถแก้ไขปัญหาหรือส่งมอบคุณค่าใดๆให้กับเขาได้นะฮะ ธุรกิจเราจะอยู่รอดก็เพราะว่ากลุ่มคน พวกว้าวเนี่ยนะคนที่ว้าวจาก solution ของเราเนี่ยก็จะยอมจ่ายเงินให้เราก็จะทำให้ธุรกิจของเราอยู่รอดนะฮะ What คืออะไร What ก็คือความเข้าใจนะเป็น solution ที่เกิดจากความเข้าใจปัญหาหรือความต้องการของลูกค้า อย่างชัดเจนที่สุดนะฮะความเข้าใจที่ชัดเจนเกี่ยวกับปัญหาหรือว่าความต้องการของลูกค้าเนี่ยจะทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาหรือว่าส่งมอบคุณค่านะเมื่อปัญหาถูกแก้ไขหรือสิ่งที่ลูกค้าต้องการได้รับการตอบสนองเนี่ยเขาก็จะจ่ายเงินให้กับเรานะครับนี่คือ 2W คือ wow กับ What นะครับ ในการค้นหาตอบคำถาม 2W เนี่ยนะเราทำได้2รูปแบบเราอาจจะเริ่มต้นที่ What ก่อนก็คือเรามี solution อยู่แล้วมีคุณค่าหรือมีวิธีการแก้ไขปัญหาอยู่แล้วนะฮะเราก็มามองว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยคือ what เนี่ย solution เนี่ยมัน ทำให้กลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนว้าวนะฮะ นี่ก็คือการเริ่มต้นที่ what แล้วไปมองหาว้าว วิธีที่2ก็คือเริ่มจากว้าวแล้วไปสู่ what นะฮะ เราอาจจะดูว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายกลุ่มไหนเนี่ยที่เป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อหรือว่าเป็นกลุ่มที่เราน่าจะให้บริการเขาได้เนี่ย เมื่อเรากำหนดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่คิดว่าเป็นกลุ่มที่น่าจะ maximize ผลการประกอบการที่ดีของเราเนี่ยเราก็จะพัฒนา solution ขึ้นมาเพื่อตอบสนองต่อกลุ่มลูกค้าเป้าหมายกลุ่มนี้นะฮะนี่คือวิธีการที่2คือเริ่มต้นที่ wow ไปสู่ what แผนภาพที่ท่านเห็นอยู่ในวิดีโอนี้นะครับ เรียกว่า Value Proposition Canvas ซึ่งเป็นเครื่องมือในการเชื่อมโยงระหว่าง What กับ Wow นะฮะซึ่งจริงๆในเรื่องนี้ผมได้พูดไว้ในภาคที่1แล้วนะฮะอันนี้เราเอามาทบทวนกันนะฮะ สองด้านของแผนภาพเนี่ยนะฮะด้านที่เป็นวงกลมสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของลูกค้าลูกค้าต้องการทำอะไรนะฮะ ต้องการเติมเต็มอะไรในการที่จะเติมเต็มสิ่งนั้นเนี่ยอะไร เป็นสิ่งที่ทำให้เขาพึงพอใจ หรือว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยเขากำลังประสบปัญหาอะไรอยู่นะ เราก็จะสร้าง solution นะหรือว่าสินค้าบริการเนี่ยเพื่อมาตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้านะฮะในการ solution ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะต้องสามารถสร้างความพึงพอใจที่ลูกค้าต้องการและช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าต้องการได้นะนี่ก็คือเครื่องมือที่เรียกว่า Value Proposition Canvas นะครับ มาดูตัวอย่างนะครับผมยกตัวอย่างเรื่องนี้หลายครั้งแล้วนะผมขอยกตัวอย่างซ้ำอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็น Value Proposition ของ Low Cost Airline นะฮะให้ท่านเริ่มดูที่วงกลมสีฟ้าก่อนนะฮะสมมติว่าลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะฮะเป็นคนที่มีรายได้น้อยนะฮะ แต่ต้องการเดินทางด้วยเครื่องบินนะฮะเพราะว่าสิ่งที่ทำให้เขาพึงพอใจจากการเดินทางด้วยเครื่องบินก็คือความรวดเร็วแต่ปัญหาคือมันราคาแพงนะฮะดังนั้นก็เกิดเป็น low cost airline ขึ้นมาซึ่งสามารถตอบสนองความพึงพอใจได้ก็คือเร็วเดินทางเร็วแต่อาจจะลด service อะไรบางอย่างนะครับ การแก้ปัญหาคือไม่แพงเหมือนในอดีตเพราะว่าในการที่ปรับบางอย่างลดลงไปก็ทำให้ ราคาถูกลงนะฮะการบริหารเที่ยวบินให้ดีขึ้นก็ทำให้คนที่มีเงินน้อยก็สามารถบินได้นะฮะ